สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นพวกเฟืองทดนะครับ เป็นพวกรถโม่ปูนนะ รถปั่นปูน เราไปดัดแปลงทำอะไรก็ได้ นี่ถ้าตัวนี้นะจะหมุนช้า ฝั่งนี้จะหมุนไวนะครับ เห็นไหมฝั่งนี้ช้า ฝั่งนู้นไว อ่า นะครับ หมุนช้า ตัวนี้ไปหลายรอบแล้ว หรือถ้าเกิดเราเนี่ยเรากลับฝั่งกัน ทางนี้หมุน ทางนี้หมุนช้า อันนี้ก็หมุนช้า เห็นไหมตัวนี้ ตัวนี้หมุนไปหลายรอบแล้วเห็นไหมตัวนี้เพิ่งจะปั่น เห็นไหมเป็นทด นี่นะครับ ทด หมุนไปหมุนกลับได้นะครับ สองอย่างเลย เนี่ย อ่า พวกรอบจัดๆแล้วเราทดมาเป็นสโลว์อย่างเงี้ยได้ อ่า หรือว่าเราจะกลับฝั่ง ให้ตัวเนี้ยหมุนช้าๆแล้วตัวนี้รอบจัดก็ได้ แล้วแต่เราจะทำเลย ที่จะหมุนทางไหนก็ได้ เพราะว่าปั๊มตัวนี้หมุนได้สองทาง นี่นะครับ เป็นพวกรถโม่ปูนรถอะไรเนี่ยได้ทั้งนั้นน่ะ เนี่ย ห้าจุดห้า เค ดับเบิลยู อ่า อันนี้ผมไม่รู้นะ ต้องไปดูเอาเองนะ ขอบคุณครับ